เด็กผู้หญิงแสนธรรมดา กับภาระเพื่อโลกใบใหญ่ ใครอยากขวางเพราะฉันคือ Kim Possible
ตันยงตันยงยงไรแล้วน้องยงดอกมาไฟ ถ้าพี่ไม่รักน้องจะไป แล้วใส่พี่ใส่ไม่บอกน้อง หากพี่ไม่รักอย่าทำยึกยักให้น้องต้องร้อง แล้วใส่พี่ใส่ไม่บอกน้อง ถ้าพี่ไม่คล้องน้องจะไป ตันยงตันยงยงไรแล้วน้องยงดอกบานชื่น เมื่อไรพี่บ่าวจะหวนคืน น้องนอนสะอื้นรอพี่ชาย จากไปเป็นปีทิ้งให้น้องนี่รออยู่เดียวได้ น้องนอนสะอื้นรอพี่ชาย โดดเดี่ยวเปลี่ยวกายรู้ไหมพี่